มันกบมันเอาหัว งอกงอกงอกไป ตัวผู้เฝ้าตัวเมียไว้ ตัวเมียก็ไข่ใส่ไข่แล้วก็กบ ซูม ซูมไปใกล้ใกล้ใช้ซูมที่จออ่ะ
อืมถูกแล้ว มือไม่นิ่งอะ
ตอนนี้ไข่เสร็จไปแล้วนะ ถ้าถ่ายตั้งแต่ตอน
ไม่เมื่อกี้ไข่มันไข่มันไข่อีกไข่อีก
โอ้ไข่แล้ว
พอมันกบเสร็จปุ๊บมันก็เมื่อกี้มันก็หยอดไปอีกใบหนึ่ง นี่มันก็เบ่ง เบ่งหยอดออกไปแล้วมันก็กบใหม่ แค่นั้นนะ เออมันเหมือนอะไรเหมือนหมาเหมือนแมวมันขี้แล้วกบขี้มันน่ะ
อืม
<laughs> เออ ไม่มีใครก็ทำอะไรมึงหรอก
เหนื่อยนะเนาะผมว่านะหอบ
เออมึงไม่ช่วยแฟนมึงกบแล้ว
ที่โคมบานเลย
ฮะ เองก็ช่วยแฟนมึงกบอ่ะจะได้ไวขึ้น
ไปแล้วหนีแล้วมาดูมันหลอกมันหลอกแต่เรา <laughs> มันหลอกกลัวเราทำร้าย หมดแล้วเนี่ย
มอง มอง